อัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink กันต่อนะคะ สรุปว่าพี่จีซูค่ะ เธอไปญี่ปุ่นเพื่อที่จะไปออกงาน Pop Up Store ของทาง Cartier นั่นเอง และในงานค่ะเห็นมีนะแชะรูปถ่ายภาพคู่กันกับดารานายแบบญี่ปุ่น คุณโอฮิระชูโซด้วยนะคะแหมน่ารักได้อยู่นะ และก็ดูเหมือนว่าพี่ซูค่ะจะแอบเขินหน่อยๆ มีรูปคู่นะมาฝากให้บลิงได้ดูกันด้วยค่ะสรุปนะคะว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับงานคอนเสิร์ตของ Lady Gaga แต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวก็มารอดูกันต่อไปค่ะว่าพี่จีซูนะจะกลับถึงเกาหลีกี่โมงนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็น ข่าวหนึ่งนะที่น่าสนใจเหมือนกันนะที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพี่ manager ที่ดูแลสาวๆ blackpink อยู่ค่ะ ดูเหมือนว่าพี่คนนี้นะคะเขาจะออกจาก วาย จี แล้วด้วยเหมือนกัน เห็นมีการมาโพสต์ภาพบัตรประจำตัวพร้อมกับขึ้นแคปชั่นว่าขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่ช่วยเหลือกันมาตลอด หก ปีของการทำงานมันยังไม่รู้สึกว่าจริง อ่ะ ไปแล้วอีกหนึ่งหรือคะเนี่ย ก็งั้นแสดงว่างานที่นิวยอร์กก็น่าจะเป็นทริปสุดท้ายเนาะที่พี่เขาค่ะร่วมงานกันกับสาวๆ blackpink อะนะคะ ส่วนพี่ผัดไทยก็มีการย้ายไปดูแลหนุ่มๆวินเนอร์แล้วด้วยเหมือนกัน เห็นแล้วก็รู้สึกใจหายอยู่เหมือนกันนะคะก็คนหนึ่งออกไปแล้วค่ะ อีกคนหนึ่งก็มีการย้ายเนาะไปดูแลศิลปินท่านอื่นค่ะ ส่วนน้องลิซ่าก็วันนี้มีการถ่ายงานร่วมกันกับทางซีรีนนะคะ เห็นมีอาหารกลางวันเนี่ยค่ะไปส่งที่สตูดิโอด้วย แล้วก็ปิดท้ายค่ะโดยภาพสวยๆของเธอนะคะ ที่เพิ่งจะมาอัปเดตลงใน ไอ จี ค่ะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นนะคะว่าขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ที่ทุกๆคนเนี่ยให้กับหนูนะคะ เป็นเกียรติอย่างมากนะ เป็นรางวัลที่หนูเชื่อว่ามีคุณค่าทางใจทั้งสำหรับหนูแล้วก็บลิงค์นะคะอ่ะน้องท่าทางจะภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยเนาะที่ได้รางวัลนี้นะคะ กลับบ้านนะเอามากอดเลยนะคะ รวมทั้งก็อยากจะให้ทุกคนเนาะไปแสดงความยินดีนะใน ไอ จี ของน้องลิซ่านะกันเยอะๆเลยนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า